แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ที่แปลเป็นภาษาไทย ไม่เกิน หกร้อย คำ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงแล้วแอลมันพร้อมสร้างความประทับใจอย่างเต็มที่ รถกระบะรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและความอเนกประสงค์ผสานสมรรถนะที่ทรงพลังเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการผจญภัยอย่างจริงจัง แค่เพียงแรกเห็น Ranger ใหม่ก็สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและมั่นใจ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟหน้าเลดรูปทรง C-clamp ที่โดดเด่นทำให้รถดูทันสมัยและดุดันสีตัวถังแบบเงินเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ แสดงออกถึงความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และความหรูหราที่เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ทุกเส้นสายของตัวถังตั้งแต่กันชนหน้าไปจนถึงฝากระโปรงได้รับการออกแบบให้ดูทรงพลังและมีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านหลังของตัวรถก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน ไฟท้ายแบบเลดและฝากระบะท้ายที่ประทับโลโก้ฟอร์ดอย่างเด่นชัดกันชนหลังได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขึ้นลงได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมด้วยขั้นบันไดในตัวไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมือทำงานหรืออุปกรณ์สำหรับท่องเที่ยว Ranger รุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานจริงอย่างครบถ้วน ใต้ฝากระโปรง Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและภูมิภาค มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ EcoBoost ที่ทรงพลังให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกหนัก ระบบกันสะเทือนและแชสซีได้รับการปรับจูนใหม่ให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ทันสมัยและหรูหรากว่าที่เคย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ตกแต่งด้วยด้ายเดินตะเข็บอย่างประณีต พื้นผิววัสดุนุ่มมือและการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แนวตั้งพร้อมระบบ sync รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี และแท่นชาร์จไร้สายก็มีให้พร้อม Ford ยังให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระมากขึ้น ห้องโดยสารเงียบและจัดวางอุปกรณ์ต่างๆอย่างลงตัวภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและคนทำงาน เดินทางไกลหรือขับในเมืองก็รู้สึกผ่อนคลายและสะดวกสบาย ด้านเทคโนโลยี Ranger ใหม่ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบกล้องรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาและยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ สิ่งที่ทำให้ Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นที่สุดคือความสมดุลมันสามารถลุยเส้นทางออฟโรดด้วยชุดแต่งเฉพาะ เช่นแผ่นกันกระแทกยาง All Terrain และโหมดการขับขี่แบบออฟโรดขณะเดียวกันก็ยังดูเหมาะกับโชว์รูมหรูหรา ด้วยดีไซน์ที่ลงตัวและห้องโดยสารระดับพรีเมียม Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะไซส์กลางธรรมดา แต่มันคือยานยนต์ที่ครบเครื่อง ทั้งความแข็งแกร่งความล้ำสมัย และความหรูหรา ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางเจ้าของกิจการ หรือคนที่ชอบรถกระบะเท่ๆที่ใช้งานได้จริง Ranger ใหม่คันนี้พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง